Liverpool เล็งดึงไรซ์มาแทนที่ไวจ์นัลดุม ห้ากองหลังที่เหมาะแก่การกู้วิกฤตแนวรับของทางหงแดง Liverpool เจอร์เกนคล็อปกับการเผชิญพายุที่แอนฟิลด์กันอีกครั้ง จะดื้อดึงไปหน่อยเลยได้ไหม
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าว Liverpool แฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมกันด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาข่าว Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว Liverpool มีแผนจะร่วมวงซื้อตัวดีแคนไรซ์หวังให้มาแทนไวจ์นัลดุมที่เตรียมย้ายออกในช่วงซัมเมอร์ที่ถึงนี้ โดยดีแคนไรซ์ยังคงเนื้อหอมไม่เลิกนะฮะ คงเป็นงานหนักของทางเวสต์แฮมยูไนเต็ดที่ต้องพยายามรั้งนักเตะให้อยู่ต่อ เพราะก่อนหน้านี้ chelsea กับทาง Manchester United นั้นให้ความสนใจ โดยล่าสุดยูโรสปอร์ตได้เผยมาว่า Liverpool ก็พร้อมจะร่วมวง โดยหวังจะให้มาแทนจอร์จินิโอ ไวจ์นัลดุมที่น่าจะย้ายออกหลังหมดสัญญาในช่วงซัมเมอร์นี้ เพราะยังไม่มีท่าทีมาว่าจะต่อสัญญาฉบับใหม่ และก็มีข่าวมาว่าบาร์เซโลนาสนใจอยู่เช่นกัน แต่ในกรณีของไรซ์เนี่ยยังไม่มีความชัดเจนเลยว่า Liverpool พร้อมทุ่มงบแค่ไหน เนื่องจากปัญหาแนวรับก็จำเป็นต้องเร่งแก้ไขเช่นกัน ฤดูกาลนี้ผู้เล่นในแนวรับของทางหงแดง Liverpool บาดเจ็บจนเหลือตัวเลือกใช้งานได้น้อย ไม่ว่าจะเป็นเฟอร์จิล ฟานไดค์ที่พักยาว โจโกเมส กับโจเอลมาติปก็มีช่วงที่เจ็บลงสนามไม่ได้เช่นกัน ทำให้ทางเจอร์เก้นคล็อปพยายามหาตัวทายตัวแทน ซึ่งคนล่าสุดที่เป็นข่าวว่าได้ติดต่อท่าทางก็คือโซคราติส ปาปาทาปูรอส แต่ก็ไม่ทันแล้ว เพราะเจ้าตัวเพิ่งจะฉีกสัญญากับอาร์เซนอลก่อนกำหนดการ หก เดือน คล้ายเมซุตโอซิล แล้วไปร่วมทีมโอลิมปิกอส ทีมดังในกรีกกรีซบ้านเกิดของเขา ทำให้ตอนนี้คล็อปเนี่ยต้อง list เซนเตอร์แบ็กคนใหม่นะฮะ ซึ่งก็อาจจะไม่ทันตลาดปิด หนึ่ง กุมภาพันธ์นี้ตามเวลาท้องถิ่นนั่นเอง Liverpool กำลังประสบปัญหาอย่างมากมายในตอนนี้กับเรื่องของกองหลังที่พากันเจ็บระนาวไปหมดจนทำให้ต้องดันดาวรุ่งขึ้นมาเล่นแทน หรือไม่ก็เอากองกลางเชิงรับถอยต่ำลงมาเล่น ซึ่งแน่นอนว่าการแก้ปัญหาดีที่สุดก็คือต้องซื้อของเข้ามาใหม่เข้ามาแทนที่โดยก่อนหน้านี้ Liverpool ตกเป็นข่าวกับกองหลังมากหน้าหลายตาทว่าในตอนนี้ก็มีเหลืออยู่เพียงแค่ไม่กี่รายเท่านั้นที่ดูจะมีความเป็นไปได้ และก็เหมาะสมกับการเข้ามาแก้ไขสถานการณ์ของทีมในตอนนี้ หรือเรียกได้ว่าเอามาใช้แล้วเล่นงานตารางบอลได้เลย โดย ห้า เซนเตอร์ที่เหมาะกับการกู้สถานการณ์ของแนวรับของแดน Liverpool นั้นก็จะมีดังต่อไปนี้ เริ่มจากอันดับที่หนึ่งนะฮะ โอซานคาบักจากชาเก้ศูนย์สี่ โดยกองหลังดาวรุ่งจากชางชาเก้รายนี้ แม้ว่าจะอายุยังน้อย แต่ฝีเท้าของเขาเนี่ยตกเป็นเป้าหมายหลายๆทีมทั่วทั้งยุโรป มันเป็นการบ่งบอกเลยว่าเขาเนี่ยพร้อมมากมายเลยนะ หาก Liverpool จะดึงตัวไปร่วมทีม เพื่อช่วยกู้วิกฤตแนวรับในชั่วโมงนี้ ต่อมาคนที่สองก็จะเป็นอิซาแมนดี้จากทางเรอัลเบติส และรับทีมชาติแอลจีเรียวัย ยี่สิบเก้า ปีคนนี้ ถือว่าเป็นกองหลังที่มีฝีเท้าดีรายหนึ่งเลยทีเดียว แถมสัญญาของเขากับทางเบติสก็ใกล้จะหมดลงแล้ว ซึ่งหาก Liverpool ยื่นซื้อในตอนนี้เลย ซึ่งแน่นอนว่าน่าจะถูกกว่า สิบ ล้านยูโรอย่างแน่นอน เจ้ามาคนที่สามก็จะเป็น มาเตโอ มูซาคิโอ จากทางเอซีมิลาน กองหลังชาวเจนไตเป็นอีกหนึ่งรายที่น่าสนใจไม่ใช่น้อย เพราะว่าเจ้าตัวเหลือสัญญากับทางมิลานอีกแค่ หก เดือนเท่านั้น แถมเขาก็ถูกหมางเมินไม่ได้ลงสนามมากสักเท่าไหร่นัก เนื่องจากเบียดซิมงเคีย และก็อเลสซิโอ โรมันยอนยี่ลงสนามไม่ได้เลย แต่ด้วยความสามารถและก็ประสบการณ์ของเขาจะช่วยรับหงแดงได้อย่างไม่ต้องสงสัย เจ้ามาคนที่สี่ก็จะเป็นสวอนบัตแมนจากทางเรล โดยกองหลังดาวรุ่งทีมชาติฮอลแลนด์มีข่าวกับทาง Liverpool หนักมากมายในช่วงต้นเดือนที่ผ่านมาจนถึงขั้นมีรายงานออกมาว่าเจ้าตัวนั้นเตรียมที่จะเข้ามาตรวจร่างกายกับทางหงแดง แต่สุดท้ายข่าวก็เงียบหายไป เหลือไว้เพียงความหวังให้กับทางเดอะคอป และสุดท้ายนะผมข้อที่ห้านะฮะก็คือดาโยอุบาเมกาโนจากทางไลซิก โดยสำหรับดาวเตะเลือดเฟรนช์แมนรายนี้แน่นอนว่าชื่อเสียงของเขาไม่ธรรมดา เพราะมีทีมพี่บิ๊กในยุโรปมากมายจะได้เขาไปครอบครอง แต่ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเขาคนนี้ก็เป็นข่าวกับทางหงแดงหนักมากเลยนะฮะ แต่ว่ากันว่าแมนยูเองก็พยายามจะเร่งปิดดีลพ่อหนุ่มรายนี้ให้ได้เหมือนกัน งานนี้จะมูหรือจะเดี๋ยวจะรู้กันอย่างแน่นอน ทางนี้ Liverpool ที่ผมเพิ่งจะออกไปพ่ายแมนยูไป สามต่อสอง ในการแข่งขันศึก เอฟ เอ คัพรอบที่สี่ ที่แฟนบอลทั้งโลกน่าจะได้เห็นแล้วว่าตอนนี้แนวรับของหงแดงมันวิกฤตมากมายขนาดไหน สามเกมจากทุกรายการคือจำนวนนัดที่ทาง Liverpool สามารถเก็บชนะได้จากการลงเล่นทั้งหมด สิบเอ็ด นัดหลังสุด โดยในส่วนที่เหลือแบ่งเป็นการแพ้ สาม เกม กับเสมออีกแค่ ห้า หน ถ้าเจาะลึกลงไปอีกก็จะพบว่าจำนวนนั้นเป็นการชนะในลีกเพียงแค่ สอง เกมจาก แปด นัดนั่นเอง ใช่เลยนี่ไม่ใช่ Liverpool ที่โชว์ฟอร์มไว้อย่างน่ากลัวในช่วงหลายฤดูกาลก่อนที่ถึงขนาดก้าวไปเป็นทั้งแชมป์ยุโรปและก็แชมป์ลีกของอังกฤษได้จริงอยู่ว่ามันมีหลายปัจจัยที่ทำให้พวกเขามีผลงานแบบนี้ อย่างเช่นการที่แกนหลักหลายคนได้รับอาการบาดเจ็บและก็ฟอร์มตกอยู่ดี แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่านี่เคยเป็นช่วงเวลาที่ทางเจอร์เก้นคล็อปผู้จัดการทีม Liverpool คงจะเครียดพอสมควร แต่ถึงกระนั้นนะฮะนี่ก็ไม่ใช่ครั้งแรกที่คล็อปเนี่ยเผชิญกับช่วงที่ทาง Liverpool มีผลงานแย่ติดๆกันแบบนี้ ซึ่งก่อนที่จะก้าวข้ามมันมันได้นั้น และวันนี้เราจะไปย้อนดูกันว่ามีครั้งไหนกันบ้างที่ทางหงแดงของเขาเคยเข้าขั้นอาการน่าเป็นห่วง แต่ก็ยังสามารถปลุกให้ทีมกลับมาได้กันอีกครั้ง เริ่มจากนะผม หนึ่งนะฮะ เมษายนปี สองพันสิบหก ถึงพฤษภาคมปี สองพันสิบหก แม้จะเพิ่งเข้ามาคุมทีมในช่วงเดือนตุลาคมปี สองพันสิบห้า แต่คล็อปเนี่ยก็สามารถนำทีมไปได้ไกลจนถึงนัดชิงชนะเลิศของศึกยูฟ่ายูโรปาลีกและในรายการลีกคัพแม้ว่าจะชวดแชมป์ในศึกลีกคัพในปลายเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันสิบหก แต่มันก็ไม่ถูกมองว่าเป็นความล้มเหลวที่รุนแรงอะไรมากมายนัก อย่างไรก็ตามในช่วงโค้งสุดท้ายของฤดูกาล สองพันสิบห้า สองพันสิบหก Liverpool นั้นที่เคยเล่นได้ร้อนแรงกลับมาเครื่องสุดกันอีกครั้งจากเพียงแค่ สอง เกมจากทั้งหมด สิบเอ็ด นัดสุดท้ายของซีซั่นดังกล่าว และที่สำคัญที่สุดนะฮะ คือหนึ่งในนัดที่พวกเขาไม่ชนะเลยคือเกมในยูโรฟ่ายูโรปาลีกนัดชิงดำกับทางเซบีย่าจะให้ครอปเนี่ยต้องชวดแชมป์แบบน่าเสียดาย ถึงขนาดนั้นนะฮะพอเริ่มต้นฤดูกาลใหม่ครอปก็พาทีมทำผลงานได้อย่างสุดยอดในการแพ้แค่หนึ่งนัดจากทั้งหมด สิบเจ็ด เกมแรกของซีซั่นโดยเกมเดียวที่แพ้ก็คือเกมลีกที่ปราชัยต่อเบิร์นลีย์ไปศูนย์ต่อสอง สิบเจ็ด มกราคมถึงวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ครอปเริ่มปี สองพันสิบเจ็ด ด้วยการพาทีมเสมอซันเดอร์แลนด์ไป สองต่อสอง ในลีก ซึ่งแน่นอนว่ามันทำให้สาวกเดอะครอปเนี่ยเสียดายอยู่บ้างเมื่อพิจารณาถึงการที่หนึ่งนัดก่อนหน้านั้นพวกเขาเพิ่งจะปราบแมนเชสเตอร์ซิตี้ในลีกได้หมาดๆแต่มันก็ไม่ทำให้พวกเขารู้สึกแย่มากมายนัก น่าเศร้าที่แท้จริงแล้วเกมเจ้ากระทางแมวดำคือลางแห่งหายนะเพราะนั่นคือจุดเริ่มต้นของการชนะเพียงแค่สองเกมจากทั้งหมด สิบสอง นัดติดต่อกันในทุกรายการของทาง Liverpool โดยในช่วงเวลาเดียวกันนั้นพวกเขาเนี่ยไม่เคยชนะใครห้านัดติดต่อกันเลยไม่ว่าจะเป็นการแพ้สวอนซีซิตี้ไป สองต่อสาม ในเกมลีกปราชัยต่อเซาแธมป์ตันไป ศูนย์ต่อหนึ่ง ในลีกแพ้กับวูฟเป็นต่อสอง ในเกม เอฟ เอ คัพเสมอกับ chelsea เป็นหนึ่งต่อหนึ่ง ในลีกและก็พ่ายต่อฮักไป ศูนย์ต่อสอง ในเกมลีก ส่วนเกมที่แพ้เลสเตอร์ในลีก หนึ่งต่อสาม ในวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ ถือเป็นจุดสิ้นสุดช่วงเวลาอันขมขื่น เพราะหลังจากจบเกมไปแล้ว Liverpool นั้นไม่แพ้ใครเจ็ดนัดติดต่อกันในทุกรายการ แบ่งชนะเป็น ห้า เกม เสมอกันอีก สองหน และสุดท้ายวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม ดูจากระยะเวลาของเดือนแล้วน่าจะตกใจนะฮะ แต่ชี้แจงก่อนว่าส่วนหนึ่งมันเป็นเพราะว่าลีกยุโรปนั้นเคยพักไปนานจากการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ทำให้จำนวนเกมไม่ได้เยอะระดับแตะหลัก ยี่สิบ นัดแต่อย่างใด ความเลวร้ายดังกล่าวเกิดจากการเริ่มจากการแพ้อาร์เตติโกมาดริดไป ศูนย์ต่อหนึ่ง ในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนัดแรก โดยสุดท้ายแล้วมันทำให้ Liverpool นั้นแพ้ไปโดยรวมถึง ห้า นัดจากทั้งหมด เก้า เกมในทุกรายการ ขณะเดียวกันในช่วงนั้นพวกเขาก็ชนะแค่ สาม นัดเท่านั้น ซึ่งแน่นอนว่าเกมสุดท้ายของช่วงเวลาอันเลวร้ายที่เป็นการแพ้แมนซิตี้ไป ศูนย์ต่อสี่ เมื่อวันที่ สอง กรกฎาคม อาจจะไม่ใช่เรื่องเลวร้ายอะไรมากมาย เพราะตอนนั้น Liverpool การันตีแชมป์ลีกไปแล้ว แต่มันก็เป็นสกอร์ที่ทำให้คล็อปเนี่ยผิดหวังระดับหนึ่งนะฮะ และเขาก็ทำให้ทีมแก้ตัวด้วยการชนะแอสตันวิลล่าไป สองต่อศูนย์ ทำให้ Liverpool ปิดฤดูกาลด้วยการแพ้แค่นัดเดียวในช่วง หก เกมสุดท้ายของซีซั่น สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ จบเกมแดงเดือดยกที่สองปีศาจแดงแมนยูโชว์ฟอร์มดุเปิดบ้านไล่อัดหงแดง Liverpool ไปแบบสุดมัน สามต่อสอง ตบเท้าเข้าสู่รอบ ห้า หรือรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายในศึก เอฟ เอ คัพได้สำเร็จ โดยก่อนหน้านี้ในเกมแดงเดือดนัดแรกทั้งสองทีมเสมอกันไป ศูนย์ต่อศูนย์ ซึ่งปีศาจแดงโดนค่อนขอดมาว่าออกมาเยือนแอนฟิลด์พกรถบัสมาด้วย เพราะมาเน้นรับและก็โต้กลับเร็วเป็นหลัก แต่มาครั้งนี้นักลูกอมนั้นกุนซือชาวนอร์เวย์ของแมนยูของเรานะฮะจัดให้เต็มสูบเปิดเกมรุกเต็มพิกัดทั้งอิสันคาวานี่มาคับแรชฟอร์ดและก็เมสันกรีนวูดไล่ขยมแนวรับหงแดงได้ตลอดทั้งเกมมาถึงตอนนี้ถ้านับรวมทุกรายการ Liverpool เนี่ยลงเตะไปแล้วถึงเจ็ดนัดชนะเพียงแค่นัดเดียวในเกม เอฟ เอ คัพรอบสามเท่านั้นที่เหลือคือแพ้สามนัดและเสมอสามนัดด้วยกันแทบจะไม่เหลือลายแชมป์เก่าเมื่อปีที่แล้วแม้แต่นิดเดียว แถมปัญหาหลักของ Liverpool ตอนนี้ก็คือแนวรับที่ขาดทั้งเวอร์จิล ฟานไดค์ โจโกเมส สองเซนเตอร์ฮาล์ฟตัวหลักที่เจ็บแล้วก็พักยาว ส่วนโชเอลมาติปแนวรับตัวกลางอีกคนก็เจ็บๆออดๆแอดๆนะฮะเอาแน่เอานอนไม่ได้แนวรับตัวหลักของ Liverpool กลายเป็นฟาบินโญกองกลางตัวรับที่ทำหน้าที่เป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟจำเป็นโดยก่อนหน้านี้เจคเกนคล็อปกุนซือชาวเยอรมันพยายามปรับสูตรแนวรับดูแล้วไม่ว่าจะเป็นการใช้ริสวินเลียมนาธาเนียลฟิลิปหรือแม้กระทั่งถอยจอแดนฮานเดอร์สันลงมายืนเซนเตอร์ฮาล์ฟคู่กับทางฟาบินโญก็ยังไม่ work ซึ่งยิ่งนัดล่าสุดเนี่ยริสวิลเลียมเจอกับแนวรุกปีศาจแดงถึงกับไปไม่เป็นกันเลยทีเดียวโดนเอดิสันคาวานี่ดาวยิงจอมเก๋าชาวอุรุกวัยพาทัวร์ไปหลายรอบเช่นกันก่อนที่ไอ้หนูวิลเลียมนั้นจะมาพลาดเตะสกัดไม่เคลียร์จนโดนมาคับแรชฟอร์ดยิงนำไปก่อนสองต่อหนึ่ง จุดความผิดพลาดที่เกิดขึ้นจะทำให้ทางวิลเลียมนั้นแข็งแกร่งขึ้นหลังจากนี้ซึ่งครอปนั้นควรจะหาคนมาอุดรอยรั่วก่อนที่ทางโจและก็ฟันไดจะกลับมาไม่ต้องซื้อขาดก็ได้แค่ยืมมาใช้งานน่าจะช่วยแก้ปัญหาได้ระดับหนึ่งเลยตอนนี้เหลือแค่ไม่กี่วันแล้วที่ตลาดซื้อขายเตะรอบสองจะปิดตัวลงครอปจะทำอะไรก็รีบทำเพราะถ้ายังดื้อดึงใช้ขุมกำลังเดิมอยู่แบบนี้จริงๆบอกได้เลยว่าสาวกเดอะคอปเนี่ยเตรียมทำใจไว้แต่เนิ่นเลยว่าปีนี้มือเปล่าอย่างแน่นอน และข่าว Liverpool ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะฮะเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปในวันพรุ่งนี้ขอบคุณทุกคนที่ร่วมรับฟังกันทุกคนนะครับ